อ่ะคุณผู้ชมไปที่คนนี้กันบ้างนะคะ ก็ยังสวยออร่าขึ้นทุกวันเนี่ยคุณอั้มพัชราภาค่ะ ล่าสุดเราเห็นออกมารับงานอีเวนต์บ่อยเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆช่วงนี้ก็ออกมาบ่อยแหละแต่ว่าก็ยังคงมีมาตรการกักตัวของตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยหลายคนบอกหุ้ยมองเริ่มผอมลงนะพี่อั้มบอกว่าเดี๋ยวต้องไปฟิตหุ่นนะคะเพราะว่าเห็นพี่เอน้ำหนักลดลงผอมลงตัวเองก็ดีใจมีความสุขเอาเป็นยังไงไปอัปเดตหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะก็ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงเบาๆลงบ้างแล้วที่แบบดูไม่น่ากลัวไม่อันตรายมากขึ้นก็เลยออกมา ทำงานบ้างกังวลมากังวลมากเลยค่ะก่อนมานี่ก็ตรวจตรวจใหญ่เลย
เออ
ใช่ค่ะก็กลัวคือเรากลัวว่าเราจะทำให้ทุกคนติดด้วยเพราะบางทีเราถ่ายรูปหรือว่าสัมภาษณ์บางอย่างเราต้องถอดแมสออกใช่ไหมคะเรากลัวมากกว่าว่าจะเป็นต้นเหตุก็ยังไม่ได้รับอะไรเยอะมากนะคะเราไปเราก็กลัวคือเราไม่ได้กลัวตัวเองคนเดียวกลัวพ่อแม่ที่เราอายุมากแล้วใช่ไหมคะเราเป็นอะไรเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราก็รู้สึกผิดป่ะโอ้มันก็คุ้มที่กักตัวหกวันนี่รู้ไหมว่าห้ามออกไปทีนึงอะ หกวันนั้นอยู่ในห้องหนูเดินเงียบๆใส่แมส
อ๋อ
ไม่ลงมาแต่ไม่กินข้าวร่วมก็จะถือไปกินตรงกระบองเพชรข้างนอกบ้านบ้างบนห้องนอนบ้างคือจะทำตัวอย่างเงี้ยคือที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอดถ้าเราได้ออกจากบ้านนะเราก็จะเก็บตัวสี่วันห้าวันดูว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเก็บตัวอยู่บนห้องนอนอย่างเดียวไม่ใช่เดินลงมาแต่ก็ใส่แมสอะไรเงี้ยแต่กินข้าวไม่ร่วมไม่มันเป็นความสุขของเขาอะเนาะอะไรเงี้ยเขาอุตส่าห์ลดขนาดนี้เราเข้าใจอะว่าแบบความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยากจะผอมขนาดนี้แล้วเขาสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะบอกว่าพูดถึงความสุขกันที่พี่เอน้ำหนักลดลงไงนะคะก็บอกว่าเออเป็นความสุขของเขาก็ดีใจกับเขาส่วนตัวเองบ่อกว่าเดี๋ยวจะไปฟิตหุ่นออกกำลังกายแล้วเพราะรู้สึกว่าผอมไปเนาะจริงๆให้แบบพี่อ้ำพี่อ้ำแบบว่าฟิตหุ่นนิดนึง
อืม ใช ค่ะ ใช
ก็คือจะสวยสะพรั่งตอนนี้ก็สวยสะพรั่งไม่ไหวแล้วคุณ
่ เดี๋ยวพ่ายพี่เอไง
เดี๋ยวพายพี่เอนะเดี๋ยวเจอพี่เอ <laughs> เขาแซวกันเก่งเนาะ
ค่ะ
อืม